ตามรอยนางนาคในประวัติศาสตร์สยาม เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงเนี่ยเป็นตำนานความรักอมตะที่ยืนยงอยู่เหนือกาลเวลาจริงๆนะครับ ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนครับ เรื่องราวของเธอผู้ที่มีรักมั่นคงที่แม้ความตายก็ไม่อาจพรากเนี่ยยังถูกเล่าขานสืบต่อกันมาไม่รู้จบจริงๆครับ เรื่องราวที่ว่าด้วยหญิงสาวผู้ที่สามีเนี่ยต้องจากไปรบครับและเธอก็ได้สิ้นใจตายขณะที่คลอดลูกในท้องนะครับ แต่ก็ด้วยแรงรักและก็คิดถึงสามีอย่างสุดซึ้งล่ะครับทำให้วิญญาณของนางเนี่ยยังคงวนเวียนรอคอยการกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันกับสามีอีกครั้งครับ ในฐานะผีตายทั้งกลมที่เฮี้ยนที่สุดในสยามเลยก็ว่าได้ครับแต่ทว่าเรื่องเล่าที่เคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดของแม่นาคอย่างที่เรารู้สึกกันก็ได้นะครับเพราะว่าภายใต้เรื่องราวที่ฝังรากลึกนั้นน่ะกลับมีหลายเรื่องครับที่เป็นเรื่องที่พยายามจะขยายเรื่องราวของแม่นาคที่รับรู้กันมาว่ามีส่วนเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นอุบายบางอย่างที่ทำให้ผู้คนในหวาดกลัวกันไปทั่วพระโขนงครับเพื่อจุดประสงค์บางอย่างซึ่งเรื่องเล่าเหล่านั้นแหละถูกนำมาสร้างเป็นบทละครและก็ภาพยนตร์ครับจนโด่งดังไปทั่วทำให้ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่เนี่ยได้เลือนลางไปบ้างนะครับเรื่องเล่านี้กลายเป็นกระแสและก็ถูกผลิตซ้ำมาหลายครั้งหลายคราครับ และในวันนี้ผมจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยตามรอยนางนาคในประวัติศาสตร์ของสยามไปพร้อมๆกันครับ ยินดีต้อนรับสู่ฅนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของฅนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อฅนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้เนี่ยได้มาจากบทความหลายบทความมากนะครับโดยเฉพาะบทความของคุณอเนกนาวิกมูลของคุณธนกฤษก้องเวหาและก็คุณชิษณุพงษ์จำปัญญาครับรวมไปถึงจากหนังสืออีกหลายเล่มทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับแม่นาคพระโขนงหรือที่เรามักจะเรียกกันสั้นๆว่าแม่นาคนะครับเป็นผีตายทั้งกลมครับที่เป็นที่รู้จักของไทยครับ ลักษณะภาพจำของทุกคนตั้งแต่ แรกๆเลยก็คือผมยาวห่มสบายนุ่งโจงกระเบนครับ ลักษณะที่เห็นเด่นชัดก็คือจะยืนอุ้มลูกอยู่ที่ท่าน้ำนั่นแหละครับ ก็เชื่อกันครับว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงด้วยนะครับในปลายสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีศาลแม่นาคเนี่ยตั้งอยู่ที่วัดมหาบุตรที่ซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดหรือว่าถนนอ่อนนุชนะครับอยู่ในเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับ แต่ก็มีหลายความคิดเห็นครับซึ่งเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าครับที่อาจจะเกิดขึ้นจากเหตุผลบางอย่างเท่านั้นครับจนกลายเป็นเตลิดโด่งดังจนคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะครับก็คงต้องมาดูกันละครับว่าเรื่องราวของนางนาคนั้นเนี่ยมีรายละเอียดแบบไหนบ้างนะครับ จริงๆแล้วเรื่องราวในเรื่องนางนาคเนี่ยคุณผู้ฟังก็คงพอจะรู้เรื่องกันอยู่บ้างแล้วนะครับผมก็อาจจะต้องเล่าสำหรับผู้ที่อาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดมากหรือเล่าเอาไว้เป็นต้นทางที่เราจะขยายความกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมีสามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่งแหละครับอาศัยอยู่ด้วยกันที่ย่านพระโขนงครับ สามีเนี่ยชื่อนายมากส่วนภรรยาชื่อนาคครับทั้งสองได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจนนางนาคเนี่ยตั้งครรภ์อ่อนๆนะครับ นายมากก็มีหมายเรียกครับให้ไปเป็นทหารประจำการอยู่ที่บางกอกครับ นางนาคก็จึงต้องอยู่เพียงลำพังหรอกครับ เวลาผ่านไปเนี่ยท้องของนางนาคก็โตขึ้นเรื่อยๆครับจนครบกำหนดคลอดหมอตำแยก็มาทำคลอดให้หรอกครับแต่ทว่าลูกของนางนาคเนี่ยไม่ยอมกลับหัวครับก็จึงไม่สามารถคลอดออกมาตามธรรมชาติได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งปกติซึ่งก็เคยเกิดขึ้นจริงๆในสมัยโบราณนะครับเพราะว่าวิทยาการก็ยังไม่ค่อยเจริญนักครับซึ่งมันจะส่งผลให้แม่อย่างในเรื่องนี้ก็คือนางนาคเนี่ยเจ็บปวดครับและในที่สุดก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหวครับนางนาคก็สิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้องครับจนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าผีตายทั้งกลมครับก็คือตายทั้งแม่ทั้งลูกพร้อมกันนั่นแหละครับหลังจากนั้นศพของนางนาคก็ได้ถูกนำไปฝังไว้ยังป่าช้าท้ายวัดมหาบุตรครับส่วนนายมากเนี่ยเมื่อปลดประจำการก็กลับมาจากบางกอกนะครับมายังพระโขนงครับ โดยที่ยังไม่ได้ทราบความเลยว่าเมียของตัวเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วพร้อมกับลูกนะครับ นายมากที่กลับมาเนี่ยไม่ได้พบกับชาวบ้านเลยล่ะครับเนื่องจากบริเวณบ้านของนางนาคหลังจากที่นางนาคตายไปเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ครับเพราะว่ากลัวผีนางนาคซึ่งก็ต่างเชื่อกันว่าวิญญาณของผีตายทั้งกลมน่ะเฮี้ยนครับแล้วก็มีความดุเป็นยิ่งนักล่ะครับ ครั้นพอเมื่อนายมากเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย ผีนางนาคก็คอยพยายามรั้งนายมากครับให้อยู่ที่บ้านตลอดเวลา ไม่ให้ออกไปพบกับใครหรอกครับ เพราะว่าเกรงว่านายมากเนี่ยจะรู้ความจริงจากชาวบ้านครับนายมากนี่ก็เชื่อเมียครับ เพราะว่ารักเมีย ไม่ว่าใครที่มาพบเจอนายมากจะบอกนายมากยังไงเนี่ย นายมากก็ไม่เชื่อครับว่าเมียเนี่ยตายไปแล้วครับ จนวันหนึ่งเนี่ยขณะที่นางนาคเนี่ยตำน้ำพริกอยู่บนบ้าน ก็ทำมะนาวตกลงไปใต้ถุนบ้านครับ ด้วยความรีบร้อนนางก็จึงเอื้อมมือยืดยาวลงมาจากร่องบนพื้นเรือนนะครับ เพื่อเก็บมะนาวที่อยู่ใต้ถุนบ้านครับ อันนี้เป็นฉากคลาสสิกมากเลยนะครับ นายมากขณะนั้นบังเอิญเห็นพอดีครับก็จึงปักใจเชื่ออย่างเต็มร้อยครับว่าเมียตัวเองเป็นผีตามที่ชาวบ้านเขาว่ากันล่ะครับ นายมากก็วางแผนหลบหนีจากผีนางนาคนะครับ โดยการแอบเจาะตุ่มใส่น้ำครับให้รั่ว แล้วก็เอาดินอุดไว้ครับ ตกกลางคืนก็ทำทีไปปลดทุกข์เบาครับ แล้วก็แกะดินที่อุดตุ่มไว้เนี่ยครับให้น้ำไหลออกมาเหมือนคนปลดทุกข์เหมือนคนยืนปัสสาวะอยู่แหละครับ จากนั้นก็แอบหนีไปครับ นางนาคเนี่ยไม่เห็นผิดสังเกตก็จึงออกมาดูครับทำให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกครับ ก็จึงตามนายมากไปครับ นายมากเมื่อเห็นผีนางนาคตามมาก็จึงหนีเข้าไปหลบอยู่ในดงนาดนะครับ ซึ่งนางนาคเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ครับ เพราะว่าตามความเชื่อของไทยเนี่ยบอกว่าผีเนี่ยกลัวใบหนาดนะครับ นายมากก็หนีไปพึ่งพระที่วัดครับ นางนาคก็ไม่ลดความพยายามครับ ด้วยความที่เจ็บใจชาวบ้านที่คอยยุแยงตะแคงรั่วผัวตัวเองนะครับ ก็ทำให้นางนาคเนี่ยออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้าน จนหวาดกลัวกันไปทั้งบางแล้วครับ ซึ่งความเฮี้ยนของนางนาคเนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ถูกฝังไว้ระหว่างต้นตะเคียนคู่นั้นนะครับ ในที่สุดนางนาคก็ถูกหมอผีฝีมือดีเนี่ยจับใส่หม้อถ่วงน้ำครับ ก็จึงสงบไปได้พักใหญ่ จนกระทั่งตายายคู่หนึ่งครับ ไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่หรอกครับ ย้ายมาอยู่ใหม่ เก็บหม้อที่ถ่วงนางนาคได้ ขณะที่ทอดแหจับปลานะครับ นางนาคก็จึงถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้งครับ ก็กลับมาเฮี้ยนเหมือนเดิมหรอกครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยในเรื่องก็บอกว่าถูกสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ สยบลงได้ครับ กะโหลกศีรษะส่วนหน้าผากของนางนาคเนี่ยก็ถูกเคาะออกมาทำหัวปั้นเหน่งครับ เพื่อเป็นการสะกดวิญญาณ และก็นำนางนาคสู่สุคตินะครับ หลังจากนั้นเนี่ยปั้นเหน่งชิ้นนั้นก็ตกทอดไปยังเจ้าของอื่นๆ อีกหลายมือทีเดียวครับ ตำนานรักของนางนาคเนี่ยนับเป็นตำนานรักเรื่องหนึ่งที่ประทับใจผู้ฟังอยู่เสมอเลยนะครับ เพราะว่าความรักมั่นคงของนางนาคที่มีต่อสามีเนี่ยที่แม้แต่ความตายเนี่ยก็ไม่ได้อาจพรากหัวใจรักของนางไปได้หรอกครับ และเมื่อต้องวิเคราะห์ในเรื่องประวัติศาสตร์ ตามรอยของนางนาคไปจริงๆเนี่ย คุณอเนกนาวิกมูลครับซึ่งเป็นผู้ที่ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ของไทยเนี่ยค้นคว้าเอกสารร่วมสมัยเกี่ยวกับเรื่องแม่นาคพระโขนงนี้แหละครับก็พบว่าน่าจะมาจากเรื่องจริงครับที่เกิดขึ้นในปลายรัชสมัยรัชกาลที่สามนะครับของอำแดงนาคครับซึ่งเป็นลูกสาวกำนันตำบลพระโขนงนะครับกำนันเนี่ยชื่อว่าขุนศรีครับลูกสาวกำนันขุนศรีที่ชื่อว่าอำแดงนาคเนี่ยตายลงขณะยังตั้งท้องนะครับ ในหนังสือที่ชื่อว่าสยามประเภทครับฉบับเมื่อเดือนมีนาคมรศหนึ่งร้อยสิบแปดหรือว่า สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง แผ่นดินรัชกาลที่ห้านะครับได้มีผู้อ่านเนี่ยแต่งโคลงสี่สุภาพตั้งคำถามกับกสรกุหลาบครับหรือว่ากุหลาบตฤษณานนท์นะครับในหัวข้อว่านางนาคปีศาจนั้นเป็นไฉนนะพ่อและในกุหลาบก็เขียนตอบไว้ด้วยในหัวข้อนะครับคำตอบเรื่องอำแดงนาคพระโขนง โดยที่สาระสำคัญของคำตอบเนี่ยเป็นคำบอกเล่าของพระศรีสมโพธิบุตรครับเกี่ยวกับภูมิหลังของอำแดงนาคแล้วก็นายชุ่มทศกัณฐ์ผู้เป็นสามีครับและก็บุตรธิดาของพวกเขาและก็เรื่องผีแม่นาคเนี่ยไม่มีจริงครับโดยประเด็นนี้เองเนี่ยเล่าเอาไว้อย่างนี้นะครับบอกว่า ศพอำแดงนาคฝังไว้ที่นั่นอันนี้หมายถึงที่ป่าช้าวัดมหาบุตรนะครับไม่มีปีศาจหลอกผู้ใดเป็นแต่พระศรีสมโพธิเจ้าของวัดมหาบุตรเล่าถวายพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสว่านายชุ่มทศกัณฐ์เป็นคนมั่งมีเป็นตาน้อยของนายสนเศรษฐีบุตรนายชุ่มมีชายหญิงหลายคนแต่ล้วนยังไม่มีสามีภริยาทั้งสิ้นบุตรนายชุ่มหวงทรัพย์สมบัติของบิดาเกรงว่าบิดาจะมีภรรยาใหม่จะกระจายสมบัติเสียหมดพวกลูกจะอดตายพวกลูกชายจึงทำอุบายใช้คนไปขว้างปาชาวเรือตามลำคลองริมป่าช้าที่ฝังศพอำแดงนาคมารดากระทำกริยาเป็นผีดุร้ายหลอกคนบุตรชายแต่งกายเป็นหญิงให้คล้ายอำแดงนาคมารดาทำกริยาเป็นผีดุร้ายให้คนกลัวทั่วทั้งลำคลองพระโขนง เพื่อประโยชน์ความประสงค์จากกันเสียไม่ให้ผู้หญิงมาเป็นภรยาในชุ่มบิดา จากข้อความนี้แหละครับผีแม่นาคก็ดูจะเหมือนเป็นอุบายของบุตรของนายชุ่มนั่นแหละครับผู้เป็นสามีแม่นาคเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้หญิงไหนเข้ามาหมายปองผู้เป็นบิดาครับซึ่งก็อาจจะทำให้สมบัติของนายชุ่มเนี่ยไปกับภรรยาใหม่ซะหมดแหละครับ บุตรธิดาก็จะไม่ได้สมบัติเหล่านั้นครับ ก็เห็นได้ถึงความหวงสมบัติของบุตรนะครับผู้ที่มีบิดามั่งคั่งไปด้วยสมบัติล่ะครับ จนถึงขนาดที่ต้องสร้างความหวาดกลัวไปทั่วพระโขนงครับจนกลายเป็นตำนานโด่งดังของสยามประเทศมาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับ จริงๆเรื่องแบบนี้ก็ยังมีปรากฏอยู่ในเรื่องแต่งนะครับที่ชื่อว่า The Second Ghost of พระโขนงหรือว่านาคพระโขนงที่สองนะครับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกครับครั้งที่ยังทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับในตอนแรกเนี่ยพระองค์ทรงแต่งเป็นภาษาอังกฤษครับก่อนที่จะขัดเกลาเป็นภาษาไทยและก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือทวีปัญญาฉบับที่หนึ่งเมื่อเดือนเมษายนรศหนึ่งร้อยยี่สิบสามหรือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าครับ ประเด็นสำคัญเนี่ยอยู่ที่พ่อวัดและนายทองอินครับที่ร่วมกันสืบเรื่องของปีศาจที่บางพระโขนงอีกครั้งบางก็ว่าเป็นนางนาคครับที่เลื่องชื่อกลับมาหลอกหลอนใหม่ครับบางก็ว่าเป็นนางนาคตนใหม่แต่แล้วก็สืบรู้ความจริงที่ว่าปีศาจตนที่มาหลอกหลอนชาวบ้านเนี่ยเป็นนายชมครับผู้เป็นบุตรของพันโชติกับนางนาคโดยกระทำด้วยเหตุผลว่าบุตรไม่อยากให้พ่อมีเมียใหม่ครับซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าโครงเรื่องเนี่ยมีความคล้ายกับเรื่องของนายกุหลาบที่เขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้มากแหละครับก็สันนิษฐานนะครับว่าพระองค์เนี่ยอาจจะทรงเคยอ่านหนังสือสยามประเภทซึ่งนายกุหลาบเนี่ยเขียนไว้และพระองค์ก็นำข้อเท็จจริงของนายกุหลาบเนี่ยมาแต่งเรื่องสนุกๆก็เป็นได้ครับ ชื่อของนายมากเนี่ยเริ่มปรากฏครับเมื่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ครับต้นราชสกุลวรวรรณเจ้าของโรงละครปรีดาลัยนะครับ ทรงนิพนธ์เรื่องอีนาคพระโขนงครับเป็นละครร้องและก็ตีพิมพ์บทประพันธ์นั้นออกสู่สาธารณชนเมื่อต้นรัชกาลที่หกครับตรงกับรศหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับ หนังสือบทละครร้องเรื่องอีนาคพระโขนงเนี่ยพิมพ์ปกเอาไว้ง่ายๆนะครับบอกว่าบทละครร้องเรื่องอีนาคพระโขนง ในวงเล็บว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ หมากพญารจนาสำหรับละครในปรีดาลัยรศหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เนี่ยทรงกำหนดให้ตัวละครเนี่ยมีอยู่สิบตัวครับ มีชื่อและอายุราวๆนี้นะครับคนแรกคือนายมากครับอายุสามสิบห้าเป็นสามีอำแดงนาคเป็นคนซื่อๆครับ คนที่สองคือทิดทุยอายุสามสิบแปดเป็นเกลอของนายมากและก็ขี้เมาครับ คนที่สามคือตาหมีครับอายุหกสิบแปดเป็นคนเก่าๆเขลาๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับ คนที่สี่คือตาเทิงอายุห้าสิบเป็นสัปเหร่อครับ คนที่หกคือตาปะขาวเม่นอายุหกสิบห้าผู้มีวิชาอาคมนะครับ คนที่เจ็ดคือสามเณรเผือกครับอายุสิบแปดเป็นศิษย์ขรัวเต๊ะเจ้าเวทมนต์ครับคนที่แปดคืออำแดงนาคครับอายุสามสิบสองเป็นภรรยานายมากและก็บอกว่าเป็นคนดีนะครับคนที่เก้าคือยายม่วงอายุหกสิบภรรยาของตาหมีก็ใช้คำว่าเธอเธอครับอาจจะดูทื่อๆอะไรประมาณนั้นมั้งครับและคนที่สิบคือยายโม่งอายุห้าสิบเอ็ดเป็นหมอผดุงครรภ์ก็คือเป็นหมอตำแยนั่นแหละครับ นั่นก็ทำให้ชื่อของนายมากเนี่ยเพิ่งจะปรากฏขึ้นครับเมื่อ สองพั พันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เมื่อละครปรีดาลัยเนี่ยเล่นเรื่องอีนาคพระโขนงเนี่ยที่ลงละครตรงแพ่งนราเนี่ยมหาชนก็ไปดูไปชมกันมากมายครับ กระทั่งที่สุดเนี่ยชื่อของนายมากเนี่ยก็โด่งดังติดปากทุกคนจนเชื่อว่าผัวแม่นาคเนี่ยชื่อมากจริงๆเลยครับ นั่นทำให้หลังปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าเนี่ย ไม่ว่าจะบทกลอน บทภาพยนตร์ นิยายภาพ ลิเก หรือกระทั่งการแสดงอะไรๆเนี่ยผัวของแม่นาคเนี่ยก็จะมีชื่อว่ามากมาตลอดครับ ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยครับ แต่ส่วนหนึ่งที่มักเอ่ยถึงสมเด็จพระพุทธาจารย์โต ซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยกันว่าพระผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพนับถือเนี่ยถูกเชื่อมโยงเข้ากับผีชาวบ้านอย่างนางนาคเนี่ยได้อย่างไรครับ ต้นตอของเรื่องราวนี้เนี่ยคุณอเนกนาวิกมูลเป็นคนค้นคว้าข้อมูลทางประวัติศาสตร์หลายด้านทีเดียวนะครับ รวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับแม่นาค แล้วก็เรียบเรียงเอาไว้ในหนังสือนะครับ ชื่อว่าเปิดตำนานแม่นาคพระโขนงครับ โดยที่คุณอเนกบอกว่าต้นตำรับประวัติของแม่นาคที่เชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดเนี่ยก็เป็นฉบับของนายกุหลาบ หรือว่ากสรกุหลาบครับ ที่ผมได้เล่าให้ฟังไปในตอนต้นนะครับ ซึ่งกสรกุหลาบเนี่ยเกิดในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ซึ่งเขียนลงในสยามประเภท ฉบับมีนาคมรศหนึ่งร้อยสิบแปด หรือว่า สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ครับ ก็ต้นแผ่นดินรัชกาลที่ห้าเลยครับ เป็นการเขียนตอบผู้อ่านที่เขียนคำถามในรูปแบบโคลงสี่สุภาพมาถามนะครับ นายกุหลาบได้เขียนคำตอบเป็นร้อยแก้ว ความยาวหนึ่งหน้าครึ่งเลยนะครับ นายกุหลาบเนี่ยเล่าว่าพระศรีสมโพธิบุตรผู้ที่สร้างวัดมหาบุตรเนี่ยได้เล่าเรื่องของอำแดงนาคพระโขนง ถวายแก่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสวัดโพนะครับ ซึ่งเป็นเสด็จอุปัชฌาย์ของนายกุหลาบนั่นแหละครับ เรื่องผีแม่นาคตามข้อเขียนของนายกุหลาบก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามครับ คือระหว่างปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ครับ ซึ่งเรื่องราวของนายกุหลาบเนี่ยสะท้อนว่าแม่นาคที่มีตัวตนอยู่จริงครับ แต่ว่าผีที่ลือกันนั้นเป็นผีปลอมครับ เนื่องจากว่าบุตรของนายชุ่มกับอำแดงนาคเนี่ยห่วงสมบัติของบิดาครับ กลัวบิดาจะมีภรรยาใหม่ ก็ทำอุบายให้คนไปขว้างปาเรือ แล้วก็ทำเป็นผีมาหลอกคนให้กลัวนั่นแหละครับ แต่ว่าข้อมูลจากหลักฐานตามคำของนายกุหลาบเนี่ยก็ยังไม่อาจปักใจเชื่อได้หรอกครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เกิดเหตุผีแม่นาคครับ เมื่อลองพิจารณาจากพระนิพนธ์ของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุล ในเรื่องชีวิตและงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับ เล่าเอาไว้ว่าช่วงที่กรมพระยาดำรงเนี่ยยังเป็นนายทหารรักษาวังหลวงครับ ประมาณใกล้ๆปี สองพันสี่ สี่ร้อยยี่สิบ ต้นแผ่นดินรัชกาลที่ห้านะครับ สมเด็จกับเจ้าพี่เจ้าน้องเนี่ยเคยลองถามคนเข้าออกประตูวังในเชิงเหมือนทำโพลเนี่ยแหละครับ บอกว่าในบรรดารายชื่อเนี่ยท่านขรัวโต พระพุทธยอดฟ้ารัชกาลที่หนึ่ง แล้วก็ใครอีกสักคนซึ่งท่านจำไม่ได้นะครับ แล้วก็อีนาคพระโขนงเนี่ยระหว่างสี่ชื่อเนี้ยผู้คนเนี่ยรู้จักใครบ้าง ซึ่งผลออกมาว่าคนเนี่ยกลับรู้จักอีนาคพระโขนงเนี่ยมากที่สุดครับ สะท้อนให้เห็นว่าคนรู้จักแม่นาคเนี่ยมานานพอสมควรแล้วเลยนะครับ ส่วนคำถามว่าแม่นาคกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยไปเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรเนี่ยคุณอเนกนาวิกมูลเนี่ยเขียนอธิบายไว้ครับว่าหนังสือชีวประวัติสมเด็จพระพุทธาจารย์โตที่เขียนเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมหาอมาตรีพระยาทิพโกษาหรือว่าสอนโลหะนันท์อดีตข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมีเนื้อหาตอนหนึ่งที่อ้างอิงมาจากคำบอกเล่าของเจ้านายหม่อมราชวงศ์วังหลังครับที่ไม่ปรากฏนามครับเล่าให้พระยาทิพโกษาฟังว่าพักหนึ่งสมเด็จท่านทำอะไรแปลกๆอยู่กรุงเทพไม่มีเวลาว่างสักวัน ผู้คนไปมาไม่ขาดสายต้องเอาปัสสาวะสาดกุฏิบ้างทาหัวบ้างจนหัวเหลือง และยังไปพักผ่อนในป่าช้าผีดิบวัดสะเกต เมื่อครั้งนางนาคพระโขนงตายทั้งกลมปีศาจของนางกำเริบ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตรู้เรื่องท่านลงไปค้างที่วัดมหาบุตร ตกค่ำก็ไปนั่งหน้าปากหลุมเรียกนางนาคขึ้นมาสนทนา และก็เรื่องราวจากนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามที่ทุกท่านเล่าต่อๆกันมาแหละครับก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยเจาะกระดูกหน้าผากของนางนาคแล้วก็ขัดเกลาเป็นมันนำมาที่วัดระฆังนะครับเอามาลงยันเป็นอักษรไว้ตลอดครับเจาะเป็นปั้นเหน่งคาดเอวครับปีศาจพระโขนงก็หายกำเริบไป ปั้นเหน่งเนี่ยคือเครื่องรางครับที่ทำจากกระดูกหน้าผากของมนุษย์นะครับหรือว่าส่วนกลางของกระโหลกศีรษะครับความหมายทางความเชื่อก็คือการย่อหัวกะโหลกเป็นชิ้นเดียวครับเพื่อหวังผลทางไสยศาสตร์แล้วก็สะดวกต่อการพกพาครับที่สำคัญก็คือการสะกดวิญญาณของเจ้าของชิ้นส่วนนั้นล่ะครับ เรื่องราวของปั้นเหน่งแม่นาคยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ล่ะครับว่าพระเถระชั้นผู้ใหญ่อย่างสมเด็จพระพุทธาจารย์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องผีสางชาวบ้านจริงหรือนะครับทั้งนี้เพราะว่าหลักฐานที่เล่าถึงเรื่องนี้ตรงๆก็คือหนังสือชีวประวัติของท่านเนี่ยเรียบเรียงโดยมหาอมาตรีพระยาทิพโกษาสอนโลหะนันท์เนี่ยที่อ้างว่าอาศัยข้อมูลจากคนเก่าๆเจ้านายวังหลังเนี่ยได้บรรยายถึงความเฮี้ยนของผีแม่นาคนะครับบอกว่าอย่างนี้ครับครั้นเมื่อนางนาคพระโขนงตายทั้งกลมปีศาจของนางนาคกำเริบผีแม่นาคเนี่ยเที่ยวรังควานหลอกหลอนคนตามคลองพระโขนงจนคนเนี่ยไม่กล้าผ่านแถวนั้นครับ ตกเย็นช่วงตะวันรอนเนี่ยต้องมีคนเห็นเธอเนี่ยโหนตัวบนต้นโพบ้างต้นไทรบ้างครับพระในวัดละแวกนั้นก็ยังโดนหลอกนะครับหมอผีเนี่ยมาตั้งพิธีปราบก็ถูกหลอกกลับมาหลายคนแหละครับเมื่อสมเด็จพระพุทธาจารย์ทราบเรื่องเนี่ยท่านก็ไปค้างที่วัดมหาบุตรครับเพื่อจะกำราบผีร้ายตนนี้แหละครับพอตกค่ำท่านก็ไปนั่งปากหลุมครับแล้วก็เรียกนางเนี่ยขึ้นมาสนทนากันจากนั้นก็อย่างที่เราทราบครับว่าตามตำนานเนี่ยเล่าว่าท่านเจาะเอากระดูกหน้าผากนางนาคที่เขาฝังไว้มาได้ล่ะครับแล้วท่านก็มานั่งขัดเกลาจนเป็นมันนำกลับมาที่วัดระฆังครับลงยันเป็นตัวอักษรไว้ตลอดครับเจาะเป็นปั้นเหน่งคาดเอวไปไหนท่านก็เอาติดเอวไปด้วยครับปีศาจในพระโขนงก็หายกำเริบและก็ซาลงครับเรื่องนี้เล่ากันต่อมาว่าเมื่อสมเด็จพระพุทธาจารย์ชราภาพลงเนี่ยท่านมอบปั้นเหน่งเนี่ยให้แก่หม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันนะครับหรือว่าหม่อมเจ้าทัดเสนีวงศ์ครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามกับพระพุทธโฆษาจารย์ครับหรือหม่อมราชวงศ์เจริญอิสรางกูลครับต่อมาพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยมอบให้กับเจ้านายพระองค์หนึ่งครับไม่ระบุว่าเป็นใครครับรู้ตัวอีกทีเนี่ยปั้นเหน่งก็อยู่ในการครอบครองของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่วังนางเลิ้งแล้วล่ะครับ คุณอเนกนาวิกมูลได้แกะรอยของเส้นทางเครื่องรางนี้ล่ะครับจนทราบว่ากรมหลวงชุมพรทรงได้รับปั้นเหน่งนางนาคมาจากพระอาจารย์พริ้งแห่งวัดบางปะกอกที่ฝั่งธนบุรีครับพระซึ่งเป็นพระอาจารย์ด้านไสยศาสตร์คนสำคัญของพระองค์ล่ะครับคุณอเนกเนี่ยเล่าไว้ในหนังสือเปิดตำนานแม่นาคพระโขนงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเล่าอย่างนี้ครับบอกว่าปั้นเหน่งแม่นาคเคยตกอยู่กับกรมหลวงชุมพร เคยสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้หม่อมแจ่มได้กลิ่นเหม็นอบอวนสุดท้ายกรมหลวงชุมพรบอกว่าแม่นาคลาไปเกิดแล้วเหลือกระดูกตกอยู่กับนายเทียบอุทัยเวชคนเก่าคนแก่ของวังนางเลิ้งจากนั้นการสอบสวนก็ตีบตันไม่ทราบจะไปหาตัวในเทียบได้อย่างไร ถึงอย่างนั้นนะครับคุณอเนกก็ยังไม่ละความพยายามครับตามสืบจนพบข้อมูลจากหนังสืองานศพหม่อมเมียนนะครับซึ่งเป็นหม่อมคนหนึ่งของกรมหลวงชุมพรนะครับหม่อมเมียนได้เป็นพี่สาวของหม่อมแจ่มครับผู้ที่สัมผัสฤทธิ์ปั้นเหน่งมาแล้วนั่นแหละครับกับนายเทียบครับทำให้ได้เบอร์ติดต่อหลานชายนายเทียบมาก็คือคุณวินัยถาวรประเสริฐครับคุณอเนกเล่าว่าก็โทรไปคุยคุณวินัยบอกว่าเคยได้จับต้องกระดูกนั้นเล่นไม่รู้สึกกลัวอันใดเพราะถือว่าแม่นาคเขาลาไปเกิดนานแล้วกระดูกดังกล่าวเคยอยู่ที่ศาลกรมหลวงชุมพรแล้วย้ายไปอยู่วัดโพแล้วสูญหายไปอย่างไม่มีร่องรอยคุณวินัยเนี่ยเล่าให้คุณอเนกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเล่าต่อๆกันมาว่าหลังจากกรมหลวงชุมพรบอกว่าแม่นาคเขาไปเกิดแล้วพระองค์ก็เก็บปั้นเหน่งไว้โดยไม่ทรงนำมาคาดเอวอีกก่อนที่วัตถุชิ้นนี้จะไปอยู่วัดโพ หลังมีการขายวังนางเลิ้งให้กรมยุวชนทหารบกสร้างเป็นโรงเรียนพาณิชยการพระนครซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือคณะบริหารธุรกิจและคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับนายเทียบนี่แหละครับที่ขนของรวมถึงปั้นเหน่งเนี่ยจากศาลกรมหลวงชุมพรเนี่ยไปยังวัดโพครับจากนั้นคุณวินัยเนี่ยก็ไม่ได้ทราบอีกแล้วครับว่าข้อมูลของหัวเข็มขัดจากกระดูกหน้าผากแม่นาคพระโขนงเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอีกนะครับคุณอเนกบอกว่าไม่ได้สาบสูญครับเพียงแต่ถูกครอบครองอย่างเงียบๆครับ แล้วก็ยังเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่าเมื่อร่องรอยของปั้นเหน่งปรากฏอีกครั้งในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันครับฉบับเมื่อ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ คุณสันติเสวตวิมลเนี่ยเขียนบทความนั้นแหละครับเล่าว่าตนเนี่ยเคยมีโอกาสได้เห็นหน้าผากแม่นาคพระโขนงเมื่อ สามสิบ ปีก่อนครับบอกว่าวัตถุนั้นอยู่ในการครอบครองของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพรครับหรือว่าพระองค์ชัยกลางที่เล่าประทานว่าได้รับมาจากเสด็จเตี่ยหรือว่ากรมหลวงชุมพรครับพระประโยรญาติฝ่ายมารดาของท่านนะครับก็แปลว่าปั้นเหน่งนางนาคที่เชื่อกันว่าอยู่ที่วัดโพก่อนที่จะอันตรธานหายไปเนี่ยความจริงก็คือได้ตกทอดมาอยู่กับพระองค์ชายกลางครับซึ่งก็เกิดคำถามต่อละครับว่าหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับปีที่พระองค์ชายกลางท่านสิ้นพระชนม์เนี่ยวัตถุสำคัญเนี่ยไปอยู่กับใครต่อครับการสืบหาปั้นเหน่งของคุณอเนกนาวิกมูลเนี่ยคงเป็นที่โจษจันอยู่ไม่น้อยครับเพราะในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยคุณอเนกเนี่ยได้รับการติดต่อและก็ความอนุเคราะห์อย่างสูงจากบุคคลที่ไม่ระบุนามท่านหนึ่งครับพาไปหาผู้อาวุโสอีกท่านที่ก็สงวนชื่อเหมือนกันแหละครับซึ่งผู้อาวุโสท่านนั้นเน้นย้ำกับคุณอเนกว่าสิ่งที่จะให้ชมเนี่ยตัวท่านเองไม่ยืนยันว่าเป็นปั้นเหน่งแม่นาคจริงๆครับเพราะว่าพิสูจน์ได้ยากครับสิ่งที่คุณอเนกได้ชมในวันนั้นเนี่ยเป็นวัตถุสีน้ำตาลอ่อนเจือเหลืองครับวางอยู่ในตู้กว้างและยาวประมาณสักห้าคูณเจ็ดเซนติเมตรนะครับหนาประมาณกะลามะพร้าวครับทรงสี่เหลี่ยมคางหมูด้านนูนเนี่ยขัดเรียบเป็นมันครับมีอักขระขอมจารึกอย่างสวยงามอยู่ ห้าหก แถวครับผู้อาวุโสเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของบารมีสิบทิศครับหรือว่าทศบารมีครับส่วนด้านในเนี่ยไม่มีรอยจารึกครับถูกเจาะสามรูสำหรับร้อยเชือกครับเจ้าของท่านถือวัตถุนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ครับคุณอเนกเล่าต่อไปครับว่าเมื่อรู้อยู่แก่ใจว่าครั้งหนึ่งเจ้าของสสารนี้เคยเดินเหินได้ในอดีตก็ทำให้รู้สึกกริ่งเกรงไม่บังอาจไปจับเล่นหรือจนแม้ถ่ายรูปอัดเสียงอาศัยแต่การจดจำก็สรุปว่าถ้าหากปั้นเหน่งแม่นาคมีจริงเนี่ยวัตถุในตำนานนี้ก็คงตกทอดมายังหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันครับกับพระพุทธโฆษาจารย์ก่อนที่จะมาถึงหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกและพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ผู้ที่ครอบครองท้ายสุดที่มีหลักฐานยืนยันนะครับ ส่วนชิ้นที่คุณอเนกได้ชมเนี่ยจะเป็นปั้นเหน่งของแม่นาคพระโขนงจริงหรือเปล่าแม้แต่เจ้าตัวเจ้าของคนปัจจุบันก็ยังไม่ขอยืนยันนะครับและก็ไม่น่าจะเกิดการพิสูจน์ความจริงให้เราทั้งหลายได้คลายสงสัยเอาซะด้วยล่ะครับ แม้แต่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชครับยังได้เขียนบันทึกเอาไว้ว่าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นสมัยที่ท่านยังเป็นเด็กอยู่เนี่ย ท่านเคยเห็นเรือนของแม่นาคนะครับซึ่งสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยได้สร้างไว้เพื่อเก็บปั้นเหน่งชิ้นนี้แหละครับเป็นเรือนลักษณะเหมือนเรือนไทยภาคกลางครับอยู่ติดริมคลองพระโขนงครับมีเสาเรือนสูงมีห้องครัวอยู่ด้านหลังซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้ถูกรื้อถอนไปแล้วครับและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ยยังได้เคยขึ้นไปบนศาลาการประเรียนของวัดมหาบุตรนะครับในขณะนั้นนะศาลาการประเรียนหลังใหม่เนี่ยบนฝ้าเพดานเนี่ยมีรอยเท้าเปื้อนโคลนคล้ายกับรอยเท้าคนเหยียบย่ำไปมาหลายรอยครับซึ่งสมภารเนี่ยเล่าว่าเป็นรอยเท้าของแม่นาคครับแต่ถึงอย่างไรครับความเชื่อเรื่องแม่นาคพระโขนงก็ยังคงปรากฏอยู่ในความเชื่อของคนไทยทุกวันนี้แหละครับโดยเฉพาะที่วัดมหาบุตร ในซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดหรือว่าถนนอ่อนนุชเขตสวนหลวงในปัจจุบันล่ะครับมีศาลแม่นาคนี้ตั้งอยู่ครับซึ่งเป็นที่สักการะบูชาอย่างมากของบุคคลทั้งในและนอกพื้นที่นะครับโดยที่บุคคลเหล่านี้จะเรียกแม่นาคด้วยความเคารพว่าย่านาคครับบางก็เชื่อว่าร่างของแม่นาคเนี่ยถูกฝังอยู่ระหว่างต้นตะเคียนคู่ภายในศาลนั่นแหละครับโดยมีผู้มาบนบานขอในสิ่งที่ตนต้องการเป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะเรื่องของความรักครับคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของแม่นาคเนี่ยจึงเป็นมากกว่าตำนานรักนะครับมันคือการเดินทางของเรื่องเล่าจากความจริงที่คลุมเครือครับกลายเป็นเรื่องแต่งที่โด่งดังและก็กลืนกินความจริงเหล่านั้นไปจนหมดละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับแก่นแท้ของเรื่องราวนี้ก็ยังคงเป็นบทพิสูจน์ถึงพลังแห่งความรักที่ไม่มีวันตายครับและยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและก็ศรัทธาของคนไทยตราบจนทุกวันนี้เลยล่ะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ